ยูฮูสนุกจังเลย เดินไปเดินมาวงกลมตรงนี้เนี่ยโอ้ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย กระโดดขึ้นไปได้ไหมโอ้กระโดดขึ้นไปได้ นี่ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวขึ้นไปไม่ได้อยู่ดี สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map UFO Simulator นะครับ ใครเห็นผมบ้าง นี่ตอนที่แบบอยู่หน้าอันเนี้ยเราสามารถเดินได้ เห็นเสื้อส้มคนตัวนี้ไหม นั่นแหละผม เราจะไปไหนไกลเนี่ย รายละเอียดสูง รายละเอียดต่ำ อันนี้คือแนะนำ โอเค อยากรู้ว่ารายละเอียดต่ำเป็นยังไง UFO อันนี้อัปเกรดได้ ราคาเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูคนกันก่อน คนนี้เลยอะ ดูคนนี้ คนนี้ คนนี้ ถอย UFO ทั้งหมด ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย แอก ปึ๊บ โอเค โอเค อ่ะ ดูคนนี้เลย ปึ๊บ เอาตัวเนี้ย รอก่อน ลักพาตัว โอเค ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเดินไปไหนมาไหนทำไม เตรียมรอรับเงิน นี่ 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 อันนี้เพิ่ม สินค้าคลัง นี่ ใส่อุปกรณ์ นี่เราใส่กันอยู่เหรอ ใส่แบบมองไม่เห็น อันนี้ไงมีเจ้านกอยู่ ไม่ใช่ อะไรนะ อันนั้นอะ ตัวที่อยู่บนไหล่ นี่ ออก ออก ก็เหมือนเดิมเลยนี่ <laughs> ใส่ นี่หายาก หนึ่ง โอเค มีหัวนี้แล้วก็มีหางแมว มันเข้ากันเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ ถอย โอ้ทั้งหมด เดี๋ยวนะ วันนี้มี2อัน บ้าน เดี๋ยวเราไปดูบ้าน อ๋อ บ้านก็คือนี้ มีรหัสไหม ไม่มี ไปแล้วไม่มีรหัส อ๋อ นี่คืออะไรอ่ะ Rebirth ต้องมีอันนี้3อัน โอ้โห ผมไม่มีสักอันเลย เจ้า UFO มันก็ตามทันเนาะ ร้านค้าก็ไม่มี teleport ไปไหนอ่ะ เพิ่ม U อันนี้คือเพิ่ม UFO 1 เพิ่ม UFO ต้อง 10,000 เฮ้ย อ่ะ ได้แล้ว ได้เป็นสีเหลือง เหลืองมาก เดี๋ยวนะ มันมีผ่านไปอันต่อไปไหม อันนู้นมันราคาเท่าไหร่ 50,000 หมื่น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  เธอต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว กลุ่มนี้ นี่จับเลย ออกไป สลายหายไปเลย โหนี้ เดี๋ยวนะ มันมีดาวสีฟ้าไหมเนี่ย หาดาวสีฟ้าแป๊บนึง เฮ้ย ดาวสีฟ้ามันหายไปไหนเนี่ย โอเค ของใครไม่รู้ เก็บไปก่อนแล้วกัน ไม่ค่อยมีดาวเลยแฮะ อันนี้ไง สีเขียว นี่ ดาวสีเขียว โอเค เงินเยอะนะเนี่ย ต่อไปคนนี้ เฮ้ย อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน ฉันไปดีกว่า ไม่ทันละ โอเค เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเล็งคนไหนนะ เล็งเสื้อชมพูนี้ใช่ไหม โอเค น่าจะใช่ สองปื๊ด ปื๊ด อันนี้อะไรเนี่ย เมนู คำเตือน โอเค เอา ไหนดูซิมีอะไรบ้าง บ้านรีเบิร์ด การเกิดใหม่ UFO อะไรเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เย้ ผ่านได้ใช่ไหม เย้ ได้แล้วมา กี่ดาวเนี่ย โอ้โห แค่นี้แล้วก็เอาไหว เอาไหว ปกติ โอ้โห โอ้โห แค่นี้ก็แบบดูเหมือนรถเยอะแล้วอ่ะ น่าจะได้เงินเยอะนะเนี่ย นี่ โอ้โห เงินปหา เอ้ย เงินมหาศาล เดี๋ยวนะ เมนู แล้วอันนั้นล่ะ ไปเอาจากแถวๆนี้เหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราต้องกลับไปอ่ะ ไม่นะ ผมต้องไปที่เดิม แล้วผมก็ต้องวิ่งไปไกล มันมีทางวาร์ปไปเนี่ย กลับไป กลับไป หมุนตัว หมุนตัว โอเค กว่าจะถึง มาถึงตรงนี้ละ เดินไกลมาก คิดสภาพ แล้วมันไม่มีอันนั้นเหรอ มาร์เก็ต ตลาด โลก โนด นั่น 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 อะไรต่างๆก็ไม่รู้ มันสามารถซื้อได้ ร้านค้า โอเค อันนี้ไม่ใช่ พอดีว่าเราจะมา อัปเกรด UFO นี่ไง อยากได้สีแดงอ่ะ 25,000 โย่ ว้าว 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 เงินไม่พอนี่เอง แต่ UFO สีชมพู ฟุ้งฟริ้ง โอเค จับคนนี้ ไม่ใช่ แค่หนึ่งที โอ้โห สุดยอดเลยแค่หนึ่งที ได้เงินแค่80เราต้องไปตรงไหนนะ เราต้องไปข้างหน้าใช่ไหม ไปเลย ไปในทางที่ยาวไกลมากเลย มันต้องไกลกว่านี้อีกถึงจะได้เงินเยอะ สีเขียว 1,000 โอ้โห โอ้โห รถเยอะนะเนี่ย 80 80 ดูว่าจะได้เท่าไหร่ ว้าว เฮ้ย สีฟ้า จอง โอ้โห ลดไปทีละนิด ทีละนิด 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 ทีละ โอ้โห นิดมาก เมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ย นี่คือระหว่างรอเรากระโดดขึ้นไปสูงสุด แล้วก็กลับมาดูใหม่ มันก็ยังไม่เสร็จอีก โอ้โห ถึงอันนี้อยู่เลยอ่ะ มีทางเดียวที่เราจะทำนั่นก็คือรอ หลับ อ๋อ ได้แล้ว <laughs> หลับจริง <laughs> ทุกคนอาจจะถามว่า เฮ้ย หลับจริงปะเนี่ย โห เงินเยอะมากเลยอะ น่าต่อไป 2M ไม่นะ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ ทุกคนชอบไอ้หัวฉลามแตงโมนี่ไหมครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย โห นี่จะไปงาบคนนี้เลย กดเลย ดาว 5 ดวง 5 ดวงก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กลับไป มาแล้ว โห เอาจริงๆนะ เราได้ของมาเยอะมากอะ เหมือนเยอะ แต่มันไม่เยอะเลย บายครับทุกคน